พรรคไทยสร้างไทย
เราได้เตรียมการเรียบร้อยแล้ว
พรรคไทยสร้างไทย
เราเตรียมยื่นหนังสือให้กับท่านประธานชวนในการที่จะนำไปช่วยเหลือพี่น้อง
พรรคไทยสร้างไทย
ฉะนั้นเราแค่ขับเคลื่อนต่ออย่างเดียว
พรรคไทยสร้างไทยสู้
พรรคไทยสร้างไทยปักธงสู้ศึก ลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้สมัครจังหวัดสงขลา นายจิรเดช วรเพียรกุล รองหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย และนางตัสนีม เจ๊ตู กรรมการบริหารพรรคนำคณะเดินทางไปจังหวัดสงขลา พูดคุยให้กำลังใจพันตำรวจเอกดร.วิชัย วิชยานฤพล ผู้สมัครเขต 9 หมายเลข 5 โดยพันตำรวจเอกดร.วิชัยกล่าวว่า นโยบายบำนาญประชาชน 3,000 บาท นโยบายเรียนฟรีถึงปริญญาตรี นโยบายยกเลิกจับใบดำใบแดงในการเกณฑ์ทหาร นโยบายหวยบำนาญ เป็นนโยบายที่ทางพรรคยื่นหนังสือให้นายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภาไปแล้ว เพื่อให้นำไปช่วยเหลือประชาชนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ซึ่งหากประชาชนเลือกทั้งพรรคทั้งเขต พรรคไทยสร้างไทยก็จะได้เข้าไปสานต่อนโยบายที่ยื่นไปให้ได้สำเร็จภายใน 3-6 เดือนแน่นอน ทีมข่าวไทยนิวส์เอเชียรายงาน
ครับกับผมพันตำรวจเอกดร.วิชัย วิชยานฤพล นะครับหรือแสงประดับนะครับเป็นผู้ สมัครสส ในนามพรรคไทยสร้างไทยนะครับ ในเขต 9นะครับเบอร์ 5 ของสงขลาวันนี้นะครับ ก็ได้มา มอบนโยบายให้กับพี่น้อง หลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะ นโยบาย 3,000 บาทต่อเดือนนะครับนโยบายเรียนฟรี นโยบาย ยกเลิกการจับใบดำใบแดงหวยบำนาญนะครับและอีกหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะบำนาญประชาชน 3,000 บาทนะครับก็กราบเรียนพี่น้องว่าด้วยความเป็นห่วงจากพรรคไทยสร้างไทยของเรานะครับซึ่งตอนนี้นะครับทาง เราได้เตรียมการเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมการเรียบร้อยแล้ว เราเตรียมยื่น หนังสือให้กับท่านประธานชวนไว้เรียบร้อยแล้วในการที่จะ นำไปช่วยเหลือพี่น้องซึ่ง เป็นห่วงในเรื่องของรายได้นะครับฉะนั้น เราแค่ขับเคลื่อน ต่ออย่างเดียวช่วยกันเลือกไทยสร้างไทยเข้าร่วมเป็นรัฐบาลผมเชื่อว่านะครับนี่จากคำยืนยันของคุณหญิงเชื่อว่านะครับว่า ภายใน6เดือนนะครับเราพันเดือนเราก็จะเข้าไปประสานต่อไปขับเคลื่อนนโยบายที่มอบให้ท่านประธานชวนไปแล้ววันนั้นก็สามารถขับเคลื่อนและก็เสนอกฎหมายสามารถที่โอนเงินเข้าได้ภายใน3เดือน6เดือนทันทีนะครับพี่น้องฉะนั้นขอให้พี่น้องไว้วางใจพรรคไทยสร้างไทย
ทำให้ไม่ทำเอาพรรคไทยสร้างไทยสู้